Surah Al-Jinn.
بسم الله الرحمن الرحيم.
ด้วยพระนามของอัลลอฮ์ผู้ทรงกรุณาปราณีผู้ทรงเมตตาเสมอ
قل أوحي إلي أنه استمع نفر من الجن فقالوا إنا سمعنا قرآنا عجبا.
จงกล่าวเถิดมุฮัมมัดว่าได้มีวะฮยูมายังฉันว่าแท้จริงพวกญินจำนวนหนึ่งได้ฟังฉันอ่านอัลกุรอานและพวกเขากล่าวว่าแท้จริงเราได้ยินกุรอานที่แปลกประหลาด
يهدي إلى الرشد فآمنا به ولن نشرك بربنا أحدا.
นำไปสู่ทางที่ถูกต้องดังนั้นพวกเราจึงศรัทธาต่ออัลกุรอานนั้นและเราจะไม่ตั้งสิ่งใดเป็นภาคีต่อพระเจ้าของเรา
وأنه تعالى جد ربنا ما اتخذ صاحبة ولا ولدا.
และความจริงนั้นความยิ่งใหญ่แห่งพระเจ้าของเรานั้นสูงส่งยิ่งพระองค์ไม่มีภริยาและไม่มีบุตร
وأنه كان يقول سفيهنا على الله شططا.
และแท้จริงคนโง่ในหมู่พวกเราได้กล่าวร้ายต่ออัลลอฮ์อย่างเกินเหตุ
وأنا ظننا أن لن تقول الإنس والجن على الله كذبا.
และแท้จริงเราคาดคิดว่ามนุษย์และญินจะไม่กล่าวเท็จต่ออัลลอฮ์เป็นอันขาด
وأنه كان رجال من الإنس يعوذون برجال من الجن فزادوهم رهقا.
และแท้จริงมนุษย์บางคนเคยขอความคุ้มครองจากญินบางตัวดังนั้นมนุษย์จึงทำให้ญินเพิ่มการหยิ่งจองหองยิ่งขึ้น
وأنهم ظنوا كما ظننتم أن لن يبعث الله أحدا.
และแท้จริงมนุษย์คาดคิดเช่นเดียวกับที่พวกญินคาดคิดว่าอัลลอฮ์จะไม่ทรงแต่งตั้งผู้ใดขึ้นเป็นรอซูล
وأنا لمسنا السماء فوجدناها ملئت حرسا شديدا وشهبا.
และแท้จริงเราได้ค้นคว้าหาข่าวณชั้นฟ้าแต่เราได้พบณที่นั่นเต็มไปด้วยยามเฝ้าผู้เข้มแข็งและเปลวเพลิง
وأنا كنا نقعد منها مقاعد للسمع فمن يستمع الآن يجد له شهابا رصدا.
และแท้จริง เราเคยนั่งณสถานที่นั่งในท้องฟ้านั้นเพื่อฟัง แต่ขณะนี้ ผู้ใดนั่งฟัง เขาก็จะพบกับเปลวเพลิงถูกเตรียมไว้สำหรับเขา
وأنا لا ندري أشر أريد بمن في الأرض أم أراد بهم ربهم رشدا.
และแท้จริงเราไม่รู้ดอกว่า ความชั่วร้ายนั้น จะถูกให้มีขึ้นแก่ผู้ที่อยู่ในแผ่นดินนี้ หรือว่าพระเจ้าของพวกเขา ปรารถนาแนวทางที่ถูกต้องแก่พวกเขา
وأنا منا الصالحون ومنا دون ذلك كنا طرائق قددا.
และแท้จริง ในหมู่พวกเรานั้นมีคนดี และในหมู่พวกเราก็มีคนอื่นจากนั้น พวกเราอยู่ในแนวทางที่แตกต่างกัน
وأنا ظننا أن لن نعجز الله في الأرض ولن نعجزه هربا.
และแท้จริง เราคาดคิดว่าเราจะไม่รอดพ้นจากการลงโทษของอัลลอฮ์ในแผ่นดินนี้ และเราจะหนีไม่รอดพ้นไปจากพระองค์
وأنا لما سمعنا الهدى آمنا به فمن يؤمن بربه فلا يخاف بخسا ولا رهقا.
และแท้จริง เมื่อเราได้ยินอัลกุรอาน เราก็ศรัทธาต่ออัลกุรอานนั้น ดังนั้นผู้ใดศรัทธาต่อพระเจ้าของเขา เขาก็จะไม่หวั่นเกรงต่อการขาดทุนและการอยุติธรรม
وأنا منا المسلمون ومنا القاسطون فمن أسلم فأولئك تحروا رشدا.
และแท้จริง ในหมู่พวกเรามีผู้ที่เป็นมุสลิม และในหมู่พวกเรามีผู้อธรรม ดังนั้น ผู้ใดนอบน้อม ชนเหล่านั้นพวกเขาได้มุ่งสู่แนวทางที่ถูกต้อง
وأما القاسطون فكانوا لجهنم حطبا.
และส่วนบรรดาผู้ที่หันห่างออกจากความจริง พวกเขาก็เป็นฟืนของไฟนรก
وأن لو استقاموا على الطريقة لأسقيناهم ماء غدقا.
และหากพวกเขาทำรงมั่น อยู่บนแนวทางที่เที่ยงธรรม แน่นอน เราก็จะให้พวกเขามีริสกีกว้างขวาง
لنفتنهم فيه ومن يعرض عن ذكر ربه يسلكه عذابا صعدا.
เพื่อเราจะทดสอบพวกเขาในเรื่องนี้ และผู้ใดหันห่างจากการรำลึกถึงพระเจ้าของเขา พระองค์จะให้เขาได้รับการลงโทษอันแสนสาหัส
وأن المساجد لله فلا تدعوا مع الله أحدا.
และว่าแท้จริงบรรดามัสยิดนั้นเป็นของอัลลอฮ์ ดังนั้นพวกเจ้าอย่าวิงวอนขอผู้ใดเคียงคู่กับอัลลอฮ์
وأنه لما قام عبد الله يدعوه كادوا يكونون عليه لبدا.
และแท้จริง เมื่อบ่าวของอัลลอฮ์นบีมุฮัมมัด ยืนขึ้นกล่าววิงวอนขอต่อพระองค์ พวกยินก็ได้ห้อมล้อมเขาอย่างหนาแน่น
قل إنما أدعو ربي ولا أشرك به أحدا.
จงกล่าวเถิดมุฮัมมัด ว่าแท้จริง ฉันวิงวอนขอต่อพระเจ้าของฉัน และฉันจะไม่ตั้งผู้ใดเป็นภาคีต่อพระองค์
قل إني لا أملك لكم ضرا ولا رشدا.
จงกล่าวเถิดมุฮัมมัด ว่าแท้จริง ฉันไม่มีอำนาจที่จะให้โทษและให้คุณแก่พวกท่าน
قل إني لن يجيرني من الله أحد ولن أجد من دونه ملتحدا.
จงกล่าวเถิดมุฮัมมัด ว่าไม่มีผู้ใดจะคุ้มครองฉันให้พ้นจากการลงโทษของอัลลอฮ์ได้ และฉันจะไม่พบที่พึ่งอันใดอื่นจากพระองค์เลย
إلا بلاغا من الله ورسالاته ومن يعص الله ورسوله فإن له نار جهنم ومن يعص الله ورسوله فإن له نار جهنم خالدين فيها أبدا.
เว้นแต่ฉันจะเผยแผ่ สิ่งที่รับจากอัลลอฮ์และสารของพระองค์ และผู้ใดฝ่าฝืนอัลลอฮ์และรอซูลของพระองค์ แท้จริงสำหรับเขานั้นคือไฟนรก เป็นผู้พำนักอยู่ในนั้นตลอดกาล
حتى إذا رأوا ما يوعدون فسيعلمون من أضعف ناصرا وأقل عددا.
จนกระทั่ง เมื่อพวกเขาได้เห็นสิ่งที่พวกเขาถูกสัญญาไว้ แล้วพวกเขาก็จะได้รู้ว่า ใครเป็นผู้อ่อนแอยิ่งในการเป็นผู้ช่วยเหลือและมีจำนวนน้อยกว่า
قل إن أدري أقريب ما توعدون أم يجعل له ربي أمدا.
จงกล่าวเถิดมุฮัมมัด ฉันไม่รู้สิ่งที่พวกท่านถูกสัญญาไว้นั้น หรือว่าพระเจ้าของฉัน จะทรงกำหนดเวลาการลงโทษนั้นให้ห่างไกลออกไป
عالم الغيب فلا يظهر على غيبه أحدا.
พระผู้ทรงรอบรู้สิ่งเร้นลับ ดังนั้นพระองค์จะไม่ทรงเปิดเผยสิ่งเร้นลับของพระองค์แก่ผู้ใด
إلا من ارتضى من رسول فإنه يسلك من بين يديه ومن خلفه رصدا.
นอกจากผู้ที่พระองค์ทรงยินดีเช่นรอซูล ดังนั้นพระองค์จะทรงส่งผู้พิทักษ์เฝ้าดูแลข้างหน้าและข้างหลังเขา
ليعلم أن قد أبلغوا رسالات ربهم وأحاط بما لديهم وأحصى كل شيء عددا.
เพื่อพระองค์จะทรงรู้ว่า แน่นอน พวกเขาได้เผยแผ่สารของพระเจ้าของพวกเขาแล้ว และพระองค์ได้ทรงห้อมล้อมรอบรู้ทุกสิ่งที่อยู่ณที่พวกเขา และพระองค์ทรงนับจำนวนทุกๆสิ่งไว้อย่างครบถ้วน